วิ่งออกกำลังกายกับลูกชายนะคะ <laughs> บรรยากาศกลางป่า แลนกับลูกชาย
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้อากาศดีมาวิ่งออกกำลังกาย ไปแลนต่อลูก ระยะทางการวิ่ง วิ่งมาเจอดงผักเสี้ยนป่าจ้า ผักเสี้ยนงามๆเนาะพี่น้องจ้า ทั้งผักเสี้ยน ทั้งดอกไม้ป่า นะ สวยงาม สวยงามที่สุด